สวัสดีครับอยู่กับมิตซูซูเปอร์โปรนะครับ
และโจค่ะ Mitsu IMP ค่ะ
วันนี้เราอยู่กับรถแต่งสุดเท่กันอีกแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ กับตัวนี้เลยนะคะ กับ Mitsubishi All New Triton ค่ะ Double Cab นะคะ
อ่าเป็นรุ่นโปรนะครับตัวนี้เกียร์ธรรมดาหกเกียร์นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าตัวล่าสุดสองพันยี่สิบสี่เลยนะครับ
ใช่แล้วกับสีนี้นะคะ ก็จะเป็นสีเทาดำ Graphite Grey ค่ะ ราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ค่ะ
เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะครับและแน่นอนนะครับคันนี้เราก็มีจัดโปรพิเศษให้ลูกค้าอีกแล้วนะครับเพราะลูกค้าคันนี้เลือกที่จะซื้อแบบเงินสดกันเลยนะครับ
ก็ไม่ต้องผ่อนเลยสบายๆนะคะ ราคาเงินสดพร้อมการตกแต่งให้สวยฉ่ำขนาดนี้นะคะ เราขายเพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นค่ะ
โอ้ได้ส่วนลดถูกลงและก็ได้การตกแต่งเต็มทั้งคันกันแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราพามาชมกันดีกว่าว่าคันนี้ได้มีการตกแต่งอะไรกันเข้าไปบ้างนะครับ
สำหรับการตกแต่งทางด้านหน้ารถนะคะ ตัวรถจะมีไฟหรี่นะ ไฟหน้าแล้วก็มีไฟตัดหมอกให้ครบเลยนะคะ ด้านหน้านี้ก็จะมีกระจังขนาดใหญ่ค่ะ เป็นสีดำเมทัลลิกนะคะ เป็นแบบ honeycomb เนาะ ก็จะระบายความร้อนได้ดีนะคะ มีการสลักตกแต่งนะคะ เป็นคำว่ามิตซูบิชิในวัสดุเลยนะคะ แล้วก็ของเรานะคะ ชุดแต่งรอบคันเราให้เป็นของ อาร์ บี เอส แท้นะคะ ก็จะมีตั้งแต่นี้เลยค่ะ ครอบตัว C จากเดิมที่เป็นโครเมียมแล้วก็ครอบให้เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็มีตัวชายกันชนนะคะ ตัวสเกิร์ตแบบนี้จะมีทั้งวัสดุสีเดียวกับตัวรถค่ะ แล้วก็มีวัสดุสีดำเมทัลลิกนะคะทำให้ดูเงานะคะ หรูหราพรีเมียมมากขึ้น พร้อมกับตัดคลิปสีแดงนะคะ ให้ดูสปอร์ตด้วยนะคะ แล้วก็มีโลโก้ตกแต่งมีชื่อของรุ่นเขาด้วยนะคะ
ล้อนะครับเราได้มีการเปลี่ยนใหม่เลยนะครับจากล้อเดิมที่เป็นขนาดสิบหกนิ้วนะครับตัวนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่เป็นล้อซิ่งขนาดสิบแปดนิ้วซึ่งลูกค้านะครับสามารถเลือกแบบเองได้เลยนะครับเรามีแบบให้ลูกค้าเลือกเองเลยนะคันนี้ก็เลือกมาออกเป็นสีเทานะครับโอ้โหสวยเลยนะตัวนี้ดูพรีเมียมมากนะครับมีสลักโลโก้ห้าสิบเจ็ดโอ้โหมีสลักเต็มเลยนะครับมีโลโก้สีส้มให้ด้วยดูลายแบบโอ้โหดูดีมากนะครับและยางรุ่นนี้นะครับลูกค้าเลือกเป็นยางใหญ่ด้วยนะใหญ่กว่าปกติครับก็คือเป็นไซส์ขนาดสอง ห้าห้า ห้าห้า อาร์ สิบแปด นะใส่แบบสี่ล้อให้พอดีเลยนะตัวนี้ไม่ต้องโหลดเลยนะใส่แล้วมันจะพอดีกันพอดีเลยนะครับการขับขี่ก็จะนุ่มนวลมากขึ้นแล้วแกลบของช่วงล้อตัวนี้ก็จะไม่เยอะเกินไปที่เราแต่งให้นะครับก็จะมีตัวฟิล์มนะครับเราติดฟิล์มให้เรียบร้อยทั้งคันเลยนะลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์เลือกความเข้มของฟิล์มเองได้รวมถึงกันสาดข้างเราติดให้ครบทั้งสี่บานเลยนะครับซับกระจกมองข้างของรุ่นนี้จะเป็นแบบพับปรับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวติดให้ตรงนี้เลยนะแล้วก็มีการตกแต่งเพิ่มของ
จุดอื่นด้วยนะ
อาร์ บี เอส ด้วยนะตัวนี้ก็คือตัวครอบกระจกมองข้างสีดำเงานะครับมาให้สวยลงตัวเลยนะครับ สำหรับมือจับรุ่นนี้นะครับมาแบบใหญ่มากนะชุดนี้จะเป็นสีโครเมียมด้วยนะแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งครับอันนี้มาจากโรงงานเลยก็คือตัวกันกระแทกข้างประตูนะครับเป็นสีดำด้านนะมีโลโก้คำว่า Mitsubishi สลักไว้ให้ด้วยนะแล้วก็ต่ำกว่านั้นก็คือตัวสเกิร์ตของ อาร์ บี เอส นั่นเองครับเป็นสเกิร์ตด้านข้างซึ่งจะมีเนี่ยชิ้นยาวเนี่ยตัวนี้จะมีทั้งสีตัวรถนะครับเป็นสีเทากราไฟต์มีตัดเส้นสีแดงมานะครับแล้วก็มีชิ้นต่อมาด้านหลังด้วยนะครับแล้วต้องบอกว่ารุ่นนี้นะครับนี่แหนบตัวนี้นะครับของรุ่นใหม่จะเป็นแหนบที่ทำจากเหล็ก High Tensile Steel นะครับมีความแข็งมากขึ้นแต่เบาลงด้วยนะแล้วก็รับน้ำหนักได้ดีด้วยนะครับ
สำหรับทางด้านท้ายรถนะคะ เราก็จะแถมติดตั้งกระบะ liner ของแท้มิตซูให้เลยนะคะ ตัวรถเนี่ยก็จะมีสปอยเลอร์ตรงนี้มาให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็นี่ไฟท้ายค่ะขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ก็เห็นชัดแน่นอนนะคะ ปลอดภัยทุกอุปสรรคในการขับขี่เนาะ ด้านท้ายนะคะ มือเปิดมีขนาดใหญ่เป็นสีโครเมียม และสามารถล็อกได้ด้วยนะคะ ฝาท้ายเราสามารถล็อกเปิดปิดได้นะคะ มีกล้องมองภาพขณะถอยหลังจอดนะคะ ก็เข้าเกียร์ปุ๊บกล้องก็จะขึ้นที่หน้าจอให้เลยนะคะ ก็ปลอดภัยในการถอยจอดค่ะ รวมถึงมีไฟเบรกให้ครบถ้วนเลยนะคะ แล้วก็ยังมีตัวสเกิร์ตรอบคันที่เราให้เป็นของ อาร์ บี เอส ด้วย ทางด้านหลังนะ ก็จะมีทั้งตัวสีเดียวกับตัวรถค่ะ แล้วก็มีสีดำเมทัลลิกนะคะ มีการตกแต่งเล่นลายนะคะ มีบ้างให้ดูแบบโหดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะ พร้อมกับมีการคลิปสีแดงสวยงามลงตัวนะคะ มีโลโก้มียี่ห้อเขาครบถ้วนเลยนะ เป็น Extreme จี ที นั่นเองนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นกล้องบันทึกภาพนะคะ ตัวนี้มีกล้องบันทึกภาพหน้าหลังนะคะ ให้ด้วยเลยนะคะ
ภายในของ All New Triton จริงๆต้องเป็นเบาะผ้านะอันนี้เปลี่ยนให้ใหม่นะครับเป็นเบาะหนังเลยนะแล้วก็สามารถเลือกสีเองได้คันนี้เลือกมาโหสีอย่างเท่เลยนะครับนี่จะเป็นสีดำตัดกับสีแดงนะเนี่ยพื้นสีดำนะครับแล้วก็มีตัดเนี่ยตามขอบบ้างครับตรงกลางบ้างเป็นสีแดงให้นะครับโอ้โหอย่างกับเบาะ gaming เลยนะครับ แล้วก็พวงมาลัยรุ่นนี้ก็จะให้มาเป็นพวงมาลัยแบบไฮดรอลิกนะตัวนี้เป็น power hydraulic นะครับก็ใช้งานง่ายนะครับแล้วก็มีแอร์แบ็กให้ด้วยนะมีแอร์แบ็กทั้งตรงพวงมาลัยนะครับมีแอร์แบ็กที่หัวเข่าฝั่งคนขับรวมถึงแอร์แบ็กฝั่งข้างคนขับให้สามจุดกันเลยนะครับปุ่มปรับเครื่องเสียงต่างๆที่พวงมาลัยก็มีมาให้ครบนะครับทั้งเพิ่มเสียง volume รับสายวางสายมีมาให้พร้อมเลยแล้วก็พวกระบบ traction control นะครับก็จะสามารถเซตเปิดปิดได้ที่ด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับนี่ traction control Auto Start and Go นะครับควบคุมการปล่อยค่ายเสียนะครับมีมาให้ครบนะครับ และคันนี้ก็ได้มีการสั่งติดเพิ่มก็คือกล้องบันทึกหน้าหลังนั่นเองนะครับนี่อยู่ตรงนี้นะครับตัวกล้องบันทึกหน้า เดี๋ยวกล้องบันทึกหลังก็อยู่ตรงนู้นนะครับนี่สามารถดูผ่านแอปพลิเคชันได้ด้วยนะครับแล้วจอรุ่นนี้นะครับนี่มาจากโรงงานเลยนะมากับตัวรถเลยเป็นจอทัชสกรีนขนาด สิบ นิ้วนะครับนี่สามารถเล่นฟังก์ชันต่างๆได้ไม่ว่าจะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ Bluetooth ยู เอส บี เชื่อม Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้สามารถสะท้อนภาพจากมือถือขึ้นหน้าจอด้วยระบบ เอ็ม เอ็ม Link ได้และก็ยังเชื่อมกับกล้องมองหลังที่มาจากโรงงานด้วยนะครับเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังตัวนี้จะมีภาพขึ้นนะครับที่จอตัวนี้พร้อมสเกลถอยจอดให้แบบดูชัดๆแจ่มๆกันไปเลยนะครับระบบแอร์นะครับมีมาให้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบ manual นะก็สามารถบิดใช้งานง่ายนะหนึ่ง สอง สาม สี่ปรับความเย็นได้นะครับมีอุณหภูมิแบบความอุ่นให้ด้วยนะครับแล้วก็ด้านล่างก็มีช่องเสียบทั้งเป็นแบบ ยู เอส บี Type C นะครับตัวนี้แล้วก็มี Type A มาให้นะแล้วก็ที่เชื่อมเหมือนแบบที่จุดบุหรี่ก็มีมาให้ครบนะครับ รุ่นนี้ก็ใช้เกียร์เป็นเกียร์หกเกียร์นะครับตัวนี้ใช้งานง่ายมากเลยนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับแล้วเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังใช้การ shift เกียร์ขึ้นนะครับตรงนี้แล้วก็ดึงเข้าไปที่เกียร์ R ตอนนี้ที่เก็บของนะครับก็จะมีมาให้ไม่ว่าจะช่องบนนะเป็นแบบเปิดฝาไว้นะครับให้วางของได้ง่ายขึ้นแล้วก็มีช่องล่างนะครับแบบเปิดปิดอย่างนี้ มาให้ครบถ้วนเลยนะครับแล้วก็คันนี้ก็ยังมีการตกแต่งเพิ่มนะครับให้สวยงามลงตัวด้วยไฟส่องเท้าซึ่งสามารถเลือกสีได้ด้วยคันนี้ก็มาเป็นสีฟ้าให้สวยๆเลยนะครับ
สำหรับพื้นที่นั่งของผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ถือว่านั่งได้สบายมากๆเลยนะคะ พื้นที่ภายในสี่ประตูคันนี้ค่ะ กว้างขวางมากๆนะคะ นี่พื้นที่เข่าพื้นที่ศีรษะก็ยังเหลืออยู่โจสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนเลยค่ะ เราทำเบาะหนังให้ทุกที่นั่งด้วยนะคะ ก็สวยงามมีการตัดสีดำแดงลงตัว ตัวด้านหลังนะคะ สามารถนั่งได้ถึงสามที่นะคะ มีเบลให้ครบทุกตำแหน่ง แต่กรณีที่นั่งแค่สองคนเนี่ย เราก็ดึงตัวที่พักแขนนะคะ ลงมาวางแก้ววางแขนได้นะคะ นอกจากนี้นะ ยังมีจุดติดตั้งคาร์ซีทนะคะ รองรับการติดตั้งเบาะเด็กให้ด้วยครบถ้วนเลยนะคะ และนอกจากนี้ยังมีจุดจ่ายกระแสไฟ สิบสอง โวลต์สำหรับคนที่นั่งแถวนี้นะคะ ซื้อหัวแปลงไฟมาชาร์จแบตได้ค่ะ นี่รวมถึงมีอุปกรณ์แม่แรงประแจขันบล็อกต่างๆนะคะ อุปกรณ์ของตัวรถเนี่ยก็จะอยู่ข้างหลังตัวเบาะของเรานะคะ แล้วนี่การนั่งของมิตซูค่ะ จะไม่เป็นการนั่งแบบหลังตรงนะคะ จะค่อนข้างเป็น J-line นะคะ ก็รับกับสรีระทำให้ลดการเมื่อยล้าเวลาเรานั่งเดินทางไกลนั่นเองค่ะ
และขุมกำลังของตัวนี้นะครับก็คือเครื่อง สี่ เอ็น สิบหก สองพันสี่ นะครับตัวนี้ให้กำลังได้สูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้ากันเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะก็เป็นเครื่องใหม่ล่าสุดของเราเลยนะคะก็ทำให้ทั้งประหยัดน้ำมันและก็ได้เครื่องที่แรงนะคะทันใจลูกค้าแน่นอนค่ะ
อ่านะครับแล้วก็แน่นอนนะครับการแต่งสวยจัดเต็มแบบนี้นะครับต้องบอกว่ามีพิเศษอีกอย่างด้วยนะเพราะคันนี้จริงๆลูกค้าครับที่สั่งซื้ออยู่ต่างประเทศด้วยนะครับ
ใช่แล้วก็เหมือนซื้อเป็นของขวัญเซอร์ไพรส์ให้ครอบครัวนะคะก็เลยเลือกที่จะให้เราขึ้นรถสไลด์แบบกล่องของขวัญไปเซอร์ไพรส์ถึงบ้านและแถมยังให้เราสองคนนะคะก็ไปอธิบายการใช้งานโดยเขา support ค่าเดินทางให้เราทั้งหมดเลยก็เดี๋ยวคันนี้เราก็จะไปพบกันที่สกลนครค่ะ
อ่างั้นเดี๋ยวเราครับพาน้องสุดหล่อคันนี้ครับไปส่งลูกค้ากันเลยดีกว่านะครับ
ไปกันเลยค่ะ
แล้วเราก็เตรียมเอารถสองคันนี้ครับไปส่งกันที่สกลนครกันแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะวันนี้ก็เป็นการขึ้นสไลด์คู่เลยนะคะก็จะมีสองคันเลยไปจังหวัดเดียวกันแต่ว่าอยู่คนละอำเภอนั่นเองเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะบินตามไปอธิบายรถให้ทีละบ้านเลยนะคะ
อืม โอ้โหนะครับใครต้องการการส่งแบบพิเศษนะครับบอกเราได้นะครับเดี๋ยวเราก็มีพิเศษให้แน่นอนนะครับ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวไปพบกันที่สกลนครนะคะ
ไปกันเลยครับ